กี่ดอกแล้วคะ ได้ดอก แคนากี่ดอกลูก เก่งจังน้องพิมเก็บดอกแคนาได้กี่ดอกคะลูก เยอะแยะเลย ลองนับดูซิกี่ดอกแล้ว
1 2 3 4 5 7 8 9 10
โอ้ได้10ดอกแล้วใช่ไหมลูก เก่งจังเลยได้ตั้ง10ดอกแล้ว
ได้ค่ะได้ได้ได้
ลองนับซิกี่ดอก
เอา
นับสิลูกนับยังไง
เอา
แล้วพ่อจะสอนนับไหมอาจจะพ่อจะสอนนับนะฟังอย่างนี้ 1 2 3 4 5 6ดอก เฮ้ยเก่งจังเลย
เป็นเพื่อน
พิมพ์นับใหม่ที่กี่ดอก
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนกันเหรอลูกดอกไม้เป็นเพื่อนกัน มีดอกไม้เยอะแยะเลยเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะ
น้องมดสองตัว เอา
อะไรลูกมีมด มีมด
มันไหนมดอ่ะ
ปัดออกไปลูกปัดไปปัดไปนู่นเดี๋ยวปัดเข้าหาตัวเอง ปัดไปนู่นเดี๋ยวปัดเข้าหาตัวเอง ไม่ฆ่ามันลูกสงสารมัน ไม่ทำมันนะไม่ฆ่ามันสงสารมันปัดเฉยๆปัดเฉยๆนะ ตกลงไหมลูก
ปัดเฉยๆ
ปัดเฉยๆไม่ต้องฆ่ามัน อ้ามด้วยลูกอ้ามด้วยอ้ามด้วย
ให้ไม่หมดมา
ค่ะ
ให้หมด ให้หมด เอา
ขาด ขาดแล้วใช่ไหมลูก
ขาดแล้วใบ
ไม่ต้องทิ้งลูกเก็บวางไว้นี่แหละไม่เป็นไรอ่ะแยกไว้
แยกไว้อันนี้
อันนี้ขาดไหม
ขาด
ขาดอ่ะแยกไว้ เอารวมกันไว้
อันนี้แยก อันนี้แยก อันนี้แยก
ไม่ขาดไหม
ไม่ขาด
ไม่ขาดก็รวมไว้ ลูกอ้ามก่อนอ้ามนะ หกเลยเห็นไหมพี่ไม่อ้าปากอ่ะ แล้วเธอไหม แล้วเธอหรือเปล่า
เอา